ล่ะแบ่งครึ่งกันจังซี่นะ
อาจจะเอาเบิดบ่นี่
เอาเบิด
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ยเซาเฮ็ดซะข้อยสิเฮ็ดเอาดอก
อืม
คือบอกง่ายๆตัดก็จะออกเนี่ย
เอาเจ้าของดีกว่าเนาะ
เจ้าของพอได้ไปเบิ่งจังว่าอยากขุดสายายพิมพ์ว่าบ่ให้ขุดว่าซั่น
บ่ให้เฮ็ดหยังดอก
ว่าสิเฮ็ดนาบ่ให้เฮ็ด
เซาให้เฮ็ดแล้วล่ะพ่อพงษ์ แต่ขายของว่าสิเซาขาย <laughs> ค่ะมาสรุปเลขให้ FC เด้อค่ะมื้อนี้เด้อมาหาแม่ขวัญ แม่ขวัญตัวจริงเลยเด้อค่ะมื้อนั้นแม่พิมพ์มาถ่ายทำก็ลงคลิปบ่ได้ ปีนหัวปีนท้ายทั้งเสียงเพลง FC ก็จ่มว่าบ่ไปตามให้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาให้แม่ขวัญสรุปให้ ตรงๆเด็ดๆเลยค่ะ เพราะว่าสรุปเลขหลายเจ้าแล้วค่ะน้องอันดากับแม่หนุ่มฟันธงให้ทุกคนแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้ามื้อนี้มาหาแม่ขวัญสรุปให้เนาะ FC จะได้หาซื้อไว้ค่ะงวดนี้จังได๋ก็ต้องมีโชคมีลาภนำกันล่ะค่ะ เด้อหนองน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม่องแม่ขวัญเรามาค้ามาขายอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ สิได้มีโชคมีลาภนำกันค่ะ เพราะว่าแม่พิมพ์ก็จะสรุปเลขแล้วมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ล่ะค่ะ สิได้ฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่เปิดซื้อหยังไว้เนาะค่ะ ก็สิได้เซาไปถ่ายทำแล้วบาดนี้ เตรียมเฮดังๆอย่างเดียวแล้วบาด แล้วมื้อนี้เขามาแม่ขวัญเขาก็นอนเว้นตื่นคือกัน นอนหม่องเราโศกเราหมานนี่ล่ะค่ะ พ่อบ้านเราก็มาแล้ว พ่อบ้านก็มาให้กำลังใจแล้ว สั่งก๋วยเตี๋ยวไปกินบ้านสองชุดว่าซั่นมื้อนี้ก็ไปทำบุญมาก็เลาะมาหาหมู่หาพวกเนาะค่ะเนาะ ไปสรุปเลขให้ FC ฟัง
ปีแล้วไปอยู่ก็ปีไป
ก็ปีเดือนหนึงเนี่ยตุลา
ขอให้โชคเข้ามานำกันเด้อค่ะเด้องวดที่มาเนาะค่ะเนาะ16 กันยา 64
ผมว่ามองเก้าหน่อยมองก็พวกใหญ่ออกจาก
ไปหา
ไปอยู่หนองเรือดักของเก้าล่ะ
ผู้เพิ่นดวงเฮงมาสามหม่องเพิ่นก็ฟันธงให้แล้วเด้อค่ะ
เพราะว่าเที่ยว160 โลมาหนองเรือ
จากบ้านเข้าไป
ไป
ไกลแล้ว
200
แล้วค่ะ รอบบริเวณหม่องแม่ขวัญเรามาขายก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ นี่ละเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็อยู่นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยามลูกค้าบ่เข้าร้านเราก็มานอนพักอยู่หลังร้านเรา เราก็ฝันเห็นสองตัวสามตัวเลยค่ะ ก็ออกของเราเต็มๆ แนวคนบ่ซื้อเลขเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมาให้โชคผู้บ่ซื้อเลขนี่ล่ะ แต่ว่างวดนี่ล่ะสิฝากเอฟซี โชคขอหมานนำเราค่ะ นี่ก็จะมาสรุปให้เพิ่นฟันธงให้เลยเด้อค่ะเด้อ ได้เงินไปทำบุญแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้ไปทำบุญมาอยู่วัดสามณีล่ะค่ะ ท่านได้ลงเอฟซีเบิ่งอยู่ กัน
ตัวเดียวกันเนาะ นี่เด้ ไปอันเอาป้าไป
เอ้า ก็จะมาติดตัวเดียวกันคักแน่แท้ จังว่าว่านี่ล่ะ
แต่ว่าเขายิงดีใส่นี่
ยังยีใส่เด้อ ผู้ใดก็ได้ เพิ่นบอกพ่อตรงว่า
เพิ่นบอกฮอดหกตัว
สิได้อันงวดรถกับงวดนี่ล่ะให้เบิด วิดทุกข์วิดยากเพิ่นว่า พระอาจารย์อยู่วัดทุ่งเศรษฐีเพิ่นนะ เพิ่นไปเสริมดวงเสริมหยังกันขึ้น ว่าถืกเลขงวดนี้สิพากันไปอยู่จ้ะ ผู้ใดนักธุรกิจที่เพิ่นแบบว่าตก ดวงตกหลายนะ พระอาจารย์เพิ่นดึง เพิ่นเสริมดวงเสริมหยังให้ พ่อตรงกับแม่หนุ่มไปมาแล้ว แต่ว่าได้เลขมาให้ตัวเดียวกัน แล้วก็บอกแม่ขวัญนั่นล่ะ จัดรถเฮากลับอยู่อัน อยู่ฮูพญานาคที่เฮาไปขอนั่นล่ะ ตัวเดียวกันคือเก่า แล้วค่ะ มาหาแม่ขวัญเนาะ บ่ได้เซามือจักเทื่อดอก ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ ผู้ใดมาก็ติดใจ
เนาะ หาไปส่องไปว่าแล้ว
เมิดแฮงแล้วจ้ะ ดิ้นรนหยังบ่ได้แล้ว แฮงวังมานอนโรงพยาบาลนี่แฮง โอ้ย จั่งใดน้อ ลูกอยู่ไส เต้าก็บ่มี <laughs> ลูกเต้าก็บ่มี
แต่ว่า
นี่ล่ะค่ะ ก็มาตามตัวเลขให้เอฟซีเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเมือกินเฮือนจ้ะ ถ้าแม่ขวัญมาฟันธงให้
รถคันใหม่
ฟันธงให้แหน่เด้อ เพราะเอฟซีเพิ่นเห็นเจ้าแน่ว่าซั่นดอก เพิ่นบ่เห็นหน้าแม่ขวัญเพิ่นบ่เชื่อ บ่เชื่อว่าแม่พิมพ์มาตามตัวเลขให้ จ้า
อยากซื้อ 77 จัก 100 คือ 100 ตัวก็สิมีเงินถึง
ซื้อตัวใดก็แม่ขวัญ
77 นี่ล่ะ
77 บ่ ซื้อเลยตัว
มันสิมีเงินถึง
100 ก็เท่าใดเอง 100 ก็พัน
1,300
แค่นั้นแหละ ซื้อรถแม่ขวัญ
คูณ 100 มันเป็น 2,600
เพราะว่าเลขเฮาบ่หลายตัวนะจ้ะ ซื้อเลย
เราซื้อ 77 กับ 577
นั่นล่ะ ฟังแม่ขวัญเพิ่นฟันธงเด้อค่ะเด้อ แม่พิมพ์ก็สิจัดตัวนี้คือกันล่ะ
ว่าสิเอา 577 นี่จัก 500 พุ่นเด้อ สิมีเงินถึงบ่ พูดถึงอะ เงินเฮาน่ะ คันว่าแต่สิซื้อเลขเนี่ย มันน่ะมีอยู่ แต่มันน่ะก็ได้เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
จ้า แต่ว่าถ้ามันถืกมากก็คุ้มเด้แม่ขวัญเนาะ คุ้มจ้ะ พอที่แทงไปเบิกเงินที่เขาให้ค่าน้ำตัวมาซื้อเลข มาจ่ายค่าเลขเรา
ตัวใด 77
<laughs>
เอาดิ ซื้อตัวใด
ซื้อตัวนำแม่ขวัญนี่แหล้ว เงินเขาอันให้ค่าน้ำหมื่นกว่า เราไปเบิกมาเตรียมซื้อเลขอย่างเดียว
งวดรถจะจัด โอ้ย ไปรอดเลย เจ้ามันอยู่โตคือ
ก็จะว่า
เพิ่นมีไว้แล้ว
เจ้าอยู่ไปรอ เจ้าซื้อมันหยังรถ เขาสิมายึดเอารถเจ้าได้จัง โอ้ย
อยู่แต่มันก็บ่ได้เนาะ
ผู้หนึ่งคันบ่มีสำรองบ่กล้าซื้อเด้ บ่คง
ก็สิตัวนี้ล่ะค่ะ
เอฟซีก็คือฮอดแม่ขวัญแฮงๆ คนเบิ่งคลิปหลายเป็นแสนเด้ แม่ขวัญเป็นแสนเด้ คือแม่ขวัญน่ะ
ห่วย
ให้โชคมานำเด้อ จ้า เดี๋ยวแม่พิมพ์จะซื้อขนมมาฝากดอก
นี่ก็อยากโชคอยากมานนี่ แม่ขวัญก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
ฝากเอฟซีเด้อค่ะเด้อ
เออเลย
คันออกตัวนำแม่ขวัญนี่ แม่ขวัญอยากกินหยัง อยากได้หยัง นี่ล่ะค่ะ เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นให้แม่ขวัญแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะแม่พิมพ์มาตามให้เนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้ล่ะ
ยืนยันเลยเนาะแม่ขวัญเนาะ
ยืนยัน
แต่ว่าพอที่ไปเบิกเงินมานี่สิไปเมี้ยนมันตัวเดียวนี่ล่ะ
แม่ขวัญก็สิว่าซื้อตัวนี้ล่ะ
จ้า ตัวจริงเสียงจริงเด้อ แม่พิมพ์บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะเด้อ แม่ขวัญให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ใดก็แม่ขวัญ แม่ขวัญ แม่ขวัญอยู่
แม่น
ให้โชคหมานนำเด้อค่ะเด้อ
เอา ถ้าถืกก็ถืกนำกัน
ถืกก็ถืกนำกันเนาะแม่ขวัญเนาะ
ถืกก็ถืกนำกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวถืกเลขตัวนี้แม่ขวัญสิกินหยัง จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาตามไปเลยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ไอ้อัน